อัปเดท ตลาดนักเตะหน้าหนาว EP สอง เราไปอัปเดตกันเลย เดเล่ อัลลี กองกลางชาวอังกฤษได้ต้นสังกัดใหม่แล้ว หลังนักเตะตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งกับโคโม สโมสรในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ด้วยสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก สิบสอง เดือน คีวิน เคลเลเฮอร์ ผู้รักษาประตูมือสองของลิเวอร์พูล เตรียมอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ หลังนักเตะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงแม้จะทำผลงานดี ส่วน เฟอร์จิล ฟานไดค์ เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีม มีแววอาจอำลาทีมเช่นกัน เนื่องจากเอเจนต์ส่วนตัวของนักเตะนัดพูดคุยกับฟาฮัด บิน นาเฟล ประธานทีมอัลฮิลาลในกรุงลอนดอน แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังพิจารณาคว้าตัวดักลาส ลุยส์ กองกลางชาวบราซิเลียนของยูเวนตุสมาเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้ เพื่อหวังแก้วิกฤตแดนกลางหลังทีมขาดโรดี้ห้องเครื่องบัลลงดอร์ เนื่องจากต้องพักยาวทั้งซีซั่น ท็อตแนม ฮอตสเปอร์สนใจอยากได้ รองดาล โคโล มูอานี หัวหอกปารีสแซงต์แชร์กแมง พวกเขากำลังพยายามที่จะเซ็นกองหน้าคนใหม่ให้ทันในช่วงตลาดนักเตะฤดูหนาว เนื่องจากทีมขาดขุมกำลังในตำแหน่งนี้ แต่งานนี้ ยูเวนตุสล็อกเป้าแข้งรายนี้เช่นกัน เรอัล เบติส คาดหวังว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเรื่องการยืมตัวอันโตนีปีกชาวบราซิเลียนมาร่วมทัพ โดยตอนนี้เหลือแค่การเจรจาเกี่ยวกับการให้แมนยูช่วยเรื่องค่าเหนื่อยในช่วงระยะเวลา หก เดือน นาโปลีอาจเปลี่ยนความสนใจในตัวกานาโชของยูไนเต็ด โดยตอนนี้หันมาสนใจ รายอง แชกี้ แนวรุกตัวเก่งของโอลิมปิกลียงมาร่วมทัพ อีวาน เฟอร์กูสัน กองหน้าไบรตันเนื้อหอมสุดๆ แม้จะไม่ค่อยได้ลงสนาม แต่ตอนนี้ทั้งเวสต์แฮมยูไนเต็ดและบอร์นมัธกำลังแย่งตัวเพื่อหวังดึงไปร่วมทัพ ยูเวนตุสเดินเรื่องติดต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อหวังจะคว้าตัวลอย เคลลี่ กองหลังชาวอังกฤษมาร่วมทัพ หลังนักเตะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องกับสาลิกาดง แต่งานนี้ต้นสังกัดของนักเตะต้องการค่าตัวอย่างน้อย สามสิบ ล้านยูโร หรือราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท บาร์เซโลนาต้องมองหาหัวหอกคนใหม่มาเสริมทัพ หลังเบนจามิน เซสโก กองหน้าทีมชาติสโลวีเนียของ แอร์เบไลซิก ปฏิเสธย้ายไปเล่นในถิ่นคัมนู ขณะที่อาร์เซนอลพร้อมเสียบในการคว้าตัวเซสโกมาร่วมทัพ โดยงานนี้ทัพปืนใหญ่อยากได้ตัวรายนี้มาก เพราะต้องการแก้ปัญหาเกมรุกที่ไม่ค่อยดุดันในเวลานี้ เรอัล มาดริดเตรียมอกหักจากการคว้าตัว อัลฟอนโซ เดวิส หลังมีรายงานว่าแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสี่ ปี ใกล้จะบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาใหม่กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมายตาที่จะได้ รายาน เอ็ดนูรี แบ็กซ้ายวูลแฮมป์ตัน เพื่อหวังนำมาอุดช่องโหว่ในตำแหน่งนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่แรกที่รูเบน อโมริม ต้องการในช่วงตลาดค้าแข้งฤดูหนาวนี้